ถึงคราวของหนุ่มโสดขาร็อกที่มาพร้อมกับความ fierce แบบเต็มระบบ
แจ็คเก็ตสวยมากบอกเลย
ผมปล่อยต่อ
ปล่อยต่อไหมถามว่าปล่อยต่อไหมเฮียชอบไม่ได้จะซื้อชอบไม่ได้จะซื้อโอ้โหนี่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 โหนี่เป็นหนุ่มโสดเป็นสไตล์ชาวล็อกเหมือนอย่างที่เหมือน
มันเดือดร้อนเหรอ นี่เป็นเสื้อผ้าคุณเองเลยไหม
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ยนี่สไตล์เขาเลย
เหมือนอย่างที่บอกเลยว่าคนนี้ไม่ spoil เลยค่อยๆทำความรู้จักกันไปความรู้สึกมันเป็นยังไงพ่อหนุ่มชาวร็อกตอนนี้ สาวตึมใช้คำว่าสาวตึม
น่ารักหมดเลยอ่ะเขินนิดนึง
เขินอ่าโอเค
ทรงมึงดูไม่เขินนะทรง
นี่
ดูมันแบบผ่านอะไรมาเยอะแยะ
เหมือนไม่เขินแต่ต้องทำเป็นเขินเพราะว่าเดี๋ยวดูไม่เขินจะดูไม่ดี
อ่า
โอเค เอาแล้วสาวๆมีการกระซุบกระซิบอะไรก็ไม่รู้แหละเพราะฉะนั้นหนุ่มโสดแนะนำตัวเลยดีกว่าไหม
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมเอสครับธนาทิพย์สมบัตินิมสกุลครับ ถึงหน้าผมดูแซดแต่ผมห้าแปดนะครับแต่ผมห้าแปดนะครับ
อ๋อ ห้าแปดนะครับห้าแปด ถึงหน้าดูแซดแต่ผมห้าแปดนะครับนี่เจ้าของร้านคาริคาริย่านโลงไม้กำลังตรวจสอบผู้ชายที่กำลังเข้ามาสมัครงานคุณน้านี่ถ้าเกิดเขามาทำงานที่ร้านคุณได้ไหมฮะ
เนื้อตัวดีเนื้อตัวน้องดีเลยละเอียดเลยผิวดีนะมีละ งานละเอียดดี
อ่าโอเค ยังไงหลินหลินวิชาพิจารณานิ้วโป้ง
เธอไม่ต้องดูนิ้วแล้วเพราะว่าอย่างอื่นมันชัดมาก
หลินหลินจะมีวิชาพิจารณานิ้วโป้งเมื่อดูนิ้วโป้งจะรู้ว่ามัน ยังไงเธอเธอเธอมีการวิเคราะห์
อืม
นิ้วโป้งเขายาวนะเนี่ยอืม
เอาละเพราะนั้นสาวๆ ต้อนรับพ่อหนุ่มชาวล็อกคนนี้หน่อย ถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ดับความร็อกไปสิบคนเหลือยี่สิบคนจำนวนนี้คุณรับได้ไหม
ชิวครับ
นี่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 ดูเวลาตอบเป็นไงคุณรับได้ไหมฮะ
ชิวครับ
เป็นฮีของมึง
อ้าวมัน
ชิวฮะ
สายเท่ไงล็อกล็อกอ่ะเออ
อ่าโอเคเราจะมาดูสิต้อนรับสาวโสดคนใหม่ก่อนเลยดีกว่ามาเบลต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ นะครับยังไงคุณเปิดไฟไว้คนนี้
หนูชอบตอนที่เขาพูดว่าเขิน
อ๋อชอบชอบ ชอบอาการนี้ อ๋อมันยังไงมันดูมีเสน่ห์หรือมันดูมันดูเบียวเบียวหรือมันดูยังไงดี
น่ารักดีน่ารักดี
น่ารักดีน่ารักดีแต่นะตรงนี้ไม่ด้านหน้านี้ไม่มีใครฝักใฝ่แนวร็อกเลยดับไฟกันโดยพร้อมเพรียงกันตั้งๆไม่ชอบตรงไหนอ่ะ
ไม่ลองเลย
เขาตัวเล็กกว่าหนูอ่ะ
ตัวเล็กไปหน่อยโอ เค
รองเท้าเขาสูงกว่าส้นสูงกว่าอีกอะ
อ่าแต่ถ้าเกิดใหญ่บางส่วนก็ไม่ได้ถ้าเกิดส่วนสูงไม่ได้จะตรงอื่นจะใหญ่ก็ไม่
อะไรใหญ่นะคะ
ก็ ส่วนส่วนอื่นพูดไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ได้อันนี้ไม่ผ่านหุ่นไม่ผ่าน
ยังยังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไม่ได้
เมย์
ค่ะ
ยังไง
เขาดูเด็กเกินไปค่ะ
เขาดูเด็ก
ใช่บุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูน่าจะอายุยังน้อยอยู่
อ๋อโอเคไม่นิยมเด็กไม่กินเด็ก
ใช่ค่ะ
อ่านี่เนย
เด็กอะพอกินได้แต่แบบน้องเขาเหมือนเหมือนน้องชายหนูมากเกินไป
อ๋อ
อืมเห็นแล้ว ตบให้
อ๋ออยากตบอยากตี
อยากตี เห็นแล้วอยากตี
ดูดื้อเกิน
<laughs> ขอโทษเห็นแล้วอยากตบอยากตี
เออ
ได้ความรู้สึกเหมือนเป็นพี่เป็นป้ามากกว่าเป็นแฟน เห็นแล้วอยากตบอยากตี
ดูดื้อมากดูแบบดื้อแน่
ตัวจริงไม่ดื้อนะครับ
ตัวจริงไม่ดื้อเขาบอกเลย
เอออ่ะหลินหลิน คุณดับไฟอ่ะ
โอ้ยแค่เห็นสไตล์แล้วก็กุมขมับเลย
โอ้ยโอ้ยใช้คำว่าโอ้ยเลยเหรอ
มันไม่ตรงกับเรา
ทำไมอ่ะแนวไม่ได้เลยเหรอ
แบบบ้าขึ้นมาแบบ
เออ คือผู้ชายสไตล์ล็อกล็อกนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรือไม่ ไม่ได้
เก่งจะตายเออไม่เข้าใจอ่ะแหมฟ้า ไม่ได้เลยเรื่องไง
ไม่ได้ค่ะ
จะทำไม
ไม่ได้คือเขาเป็นคนหน้าตาดีนะคะแต่ว่า
หน้าตาดีหน้าตาดีนะหน้าตาดีเลย
ดีเลย
แอคอะไรเขามึง
ก็คนหน้าตาดีอ่ะเออ
หน้าตาดีหน้าตาดีหน้าตาหน้าตาเหมือนศิลปินหน้าตาเหมือนศิลปิน
หน้าตาดี ใช
หน้าตากว่นด้วย
ใช่ค่ะกวนหน้าตากวนค่ะ
เออ
รู้ตัวอยู่ครับ
อ่า
หน้าตาด
ดูดีให้เขาดูดีเลย
ีแต่ว่ายังไม่ใช่สไตล์เราค่ะยังไม่ใช่แนวแบบร็อกๆอย่างนี้
เหรอ อ่ะไม่ว่ากันอาอาย
ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
เขาน่ารักนะแต่ใช่ลุกไม่ได้แล้วเขาตัวเล็กหนูชอบคนตัวสูงใช่แต่เขาน่ารักน่ารักเลย
อ๋อโอเค งั้นผมก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเปิ้ลแล้วล่ะครับ ถ้าจะตัดสินก็ด้วยหุ่นกันแล้วก็ยังย้ำว่ามันยังเป็นปัญหาของคุณอยู่ดีนะครับโอเค เราอะ หน้าตาเราไม่ดีเลยนะเอาจริง แต่ว่าเราอะเปิดไฟคำว่าหน้าตาไม่ดีคือสีหน้าเราไม่ได้ที่สุดตอนหนุ่มโสดเดินออกมา อีเมเบลโกรธเขามากเหมือนเขาจอดรถบังหน้าบ้านอะ
แต่เมเบลเปิดไฟนะนานๆ
แต่เปิดไฟแปลกมากแปลกประหลาด
เมเบลจะเปิดไฟ
ก็เขาแต่งตัวเก่งสำหรับหนูนะก็ดูแต่งตัวได้อยู่
ทำไมอ่ะ อืม อืม อืม
อาจจะอาจจะพอไปกันได้
แล้วทำไมเราไม่มองบนเบ้หน้าใส่เขาอ่ะ
ไม่ได้ทำนะ
มึงย้อนภาพดูเลย เห็นไหมคุณผู้ชมแบบ
ปกติ
กะว่าดับไฟแน่ไม่ดับซะอย่างนั้นเอออ้าวใบเฟิร์น ทำไมใบเฟิร์นดับไฟล่ะครับ
ที่แรกอะหนูกะจะไม่ดับนะจะรอดูแต่หนูรู้สึกว่าเขา act อะทีแรกหนูให้โอกาสนะเขาดูหล่อมากแต่การแต่ง
สมหน้าสมหน้ามึงแอกมึงอะเบียวมึงแอก
การแต่งตัวเขาแบบ
นี่สมมติว่าผมจะผมผม
ดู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 ชุดหนูกับเขาอะมันไปกันได้ตรงไหนกัน
สมมติว่าผมจะดำเนินรายการแบบหนุ่มโสด
ไม่คือเขาจับมือเมื่อกี้เขาแบบ
ใช่ไหม
เห็นหนูแบบแอคตั้งแต่ท่าออกมาอย่างนี้แล้วอะ
มันทำให้คุณรู้สึกเป็นยังไงเวลามีคนยืนทำท่านี้ใส่คุณ
ขี้เก๊กค่ะ ขี้เก๊ก
เออ
แต่น้าไม่เหมาะแต่เขาเหมาะมันเข้ากับเขาไง
ใช่ต้อง
ไม่ชอบ
ค่ะ
มันดูแอ๊กแอ๊ก
ดูชุดหนูกับเขาก็ไปกันไม่ได้ละ
อื
แต่ว่าเขาหล่อหล่อมากอันนี้ยอมรับเลยว่าหล่อแต่ไลฟ์สไตล์น่าจะแบบไม่ได้แต่การแต่งตัวละ
ม อ๋อ ก็คืออ่ะคนหนึ่งเหมือนไปคอนเสิร์ตคนหนึ่งเหมือนไปงานแต่งไปกันลำบาก
เออคนละงานมาคนละงาน
ชุด ชุดไปกันลำบากเดียคุณดับไฟ
เขาดูแบบ กะล่อนอะ
ดูกันล่อน
แค่แบบว่าดูแค่แบบว่าเห็นเดินผ่านกลับมาตรงเนี้ยก็ก็ไม่ไว้ใจแล้วอะ ใช่ดูเจ้าชู้รู้รู้เลย
อ่า ใช่ไหมไอ้ตัวนี้กะล่อนไล่มันไม่จนลื่นเหมือนปลาไหลแน่นอน ลูซี่แต่คุณเปิดไฟนะ
เขาดูขี้เล่นดื้อๆน่าไม่น่าเบื่อดีค่ะ
อ่า
เลยอยากรู้มากขึ้น
เห็นไหมความหมายความว่ากะล่อนบางคนมันอาจจะหมายถึงดูขี้เล่นสำหรับบางคนก็ได้
อืม
โอ้กวางเป็นไงคนนี้
เขาดูมั่นใจมากค่ะแล้ว <laughs> เขาชัดเจนมากๆชอบชอบที่เขาชัดเจนแล้วก็มั่นใจ
มันหน้ามันดูมันหน้ามากเกรซยังไงคนนี้
<laughs>
มองตรงนู้นมองตรงนู้น มันดูเป็นยังไง
ก็ดูดูมีอะไรแบบว่าดูแต่งตัวดูอะไรเงี้ยเขาก็ดูน่าจะดูแลตัวเองแล้วแบบอาจจะทำตัวไม่ถูกมั้งก็เลย
ทำตัวไม่ถูกโอเค บางคนบอกว่าคุณแอคแต่บางคนก็ยังโอเคเออไออาการแบบเนี้ย
ก็เป็น character เขา
อาจจะหมายถึงทำตัวไม่ถูกก็ได้
อืม
แต่ยังไงก็ตามแต่หนุ่มโสด มียี่สิบคน เขาเปิดไฟแล้วอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ จือปาก
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เห็นแล้วอยากอยากกระโดดหน้ามึงมากโอเค
ใจเย็นนะ
เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราจะต้องทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นสักนิดหนึ่งเพราะว่าเปิดตัวหนุ่มโสดมาเราไม่ได้ spoil เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอาชีพอะไรด้วยซ้ำ
อืม
อาจจะเป็นนักดนตรีหรืออาจจะอยู่แก๊งมอไซค์
ทรงนี้เหรอเออขับมอไซค์เป็นนักดนตรี
ศิลปิน
ศิลปินอ่ะ
เล่นดนตรีกลางคืน
อ่ะ
วาดรูป
backup
อ่ะ
เอาวงดนตรี
ไม่รู้อันนี้เดาๆกันไป แต่เราทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วดับไฟได้ทุกเมื่อครับ